ป๊าด จั่งใดสิกินเหลือ พี่น้อง
ตำบักหุ่งอีกเทื่อนึงครับผม สุกแล้ว แล้ว
มาพาเขาแล้วเด้อบาดนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินแล้วก็เป็นเลยจ้ะ
เอา
มาเด้อพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวก็เย็นหมดล่ะ ตอนนี้นะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
นี่เฮ็ด
สวัสดีตอนสวยๆพี่น้องตอนเที่ยง
เฮ็ดแนวกินอีกคือเก่าจ้า
มื้อนี้ได้กินไก่พี่น้อง
อืม
ไก่มื้อนี้เอามาสี่ขา
ป๊าด จั่งใดสิกินเหลือ พี่น้อง
สี่ขาแล้วสิตำบักหุ่งพี่น้องนี่
อืม
ตำบักหุ่งหุ่งบักกอกครบเซตเลยพี่น้องมื้อนี้เฮาสิตำกินกับทอดไก่มื้อนี้ว่าสิทอดดอกพี่น้อง
จ้ะ อยากกินทอดไก่ว่าซั้นเพิ่น
ปิ้งบ่คือปิ้งมันต้องเป็นไก่บ้านผมว่าไก่นี่ก็ทอดเอาซะเพราะว่าให้เปลี่ยนอาหารแหน่พี่น้อง
<laughs>
ช่วงนี้ก็
กินแต่หนูแต่ปลาว่าติ
แม่น เอฟ ซี เพิ่นก็สิว่าโอ้ยซุมนี้
ขึ้นเกล็ดออกเกล็ดเบิดแล้วออกเกล็ดออกหาง
อืมบ่ย้านออกเกล็ด บ่ย้านออกเกล็ดบ่นะทางใจก็อยากกินอั่นพวกปลาหมึกแพงๆพู้นล่ะพี่น้องถ้ามันมีเงินซื้อ
อืม
อยากกินกุ้งมังกรเป็นโตใหญ่ใหญ่
โอ้ย บ่ทันได้สรรหานาปานนั้น <laughs>
เราเราเราบ่มีเงิน
<laughs>
อยากกินแต่ของดีดีล่ะพี่น้องผู้ใดก็อยากกินแต่ของดีดีล่ะพี่น้องแต่ว่า
แม่น
ห่าเที่ยเราก็บ่มีเงินบ่กำลังทรัพย์เราบ่ถึงเนาะ
อิจฉาผู้ใดมีโบนัสออกเนาะ
แม่นโบนัสหลาย
<laughs>
เอ
อิจ้ฉาเดะผู้มีโบนัสออกหลายหลาย
ย
เห็นเขาเจ้าลง อั่น เพจเนาะ โอ้ย
อ่ะพี่น้องมีมาแค่นี้ล่ะเดี๋ยวมาทอดบัดนี้เรา
จ้ะ อืม น้ำมันก็ได้พอดีเลย เปลี่ยนอาหารแหน่ว่าซั้น เพิ่นว่ามื้อใดก็กินแต่หนู มีแต่หนู มีแต่ปลา
แม่น
ปลาไหล ทอดไก่เป็นไงทอดไก่เฮา
สุกแล้วครับพี่น้อง สุกแล้ว กรอบบ่กรอบ กรอบนี่บ่ปานใดเด้อพี่น้อง บ่ต้องกรอบดอก ถ้ากรอบนี่มัน เราบ่มีแป้งเนาะ ต้องเอาแบบสุกพอประมาณนี้พี่น้อง
พี่น้องมันหาพาเขาแล้วเด้อบัดนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
นี่เกี่ยวกับพญาลังเราจนบ่กินแล้วเราเกิด
<laughs> พ่อใหญ่แก้วกับพ่อใหญ่ลังว่าซั่น
กินแซ่บกินหยังแซ่บกันหลังเด็กน้อย
พ่อใหญ่แก้วกับพ่อใหญ่ลังบ่มีแขวแล้วติพ่อใหญ่ อืมพี่น้องตำบักหุ่ง
นี่ อืม
ทอดไก่ ขาโตไก่เด้อพี่น้องมัน อืม
อ่ะน้อง
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆจ้า เออมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้ เป็นไงพ่อใหญ่ อ้าวทางพุ่นก็ขึ้นทางพุ่นแล้ว
สวัสดีครับ มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้เขากินแบบเป็นไงซะเกินแต่ว่า ตำหุ่งยังเป็นตะก้อนละ ไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ดอกมันลมหนาวโพด
มื้อใดก็สิออกพ่อใหญ่ว่า
มามื้ออื่นเริ่มจากมื้อนี้
ไม่หยัง
ความหนาว
ความหนาว
ฮอดปีใหม่
บ่ถึง มื้ออื่นสิเริ่มร้อนเลยมื้อนี้ก็เป็นรูปแล้ว
เป็นหูอุ่นๆแน่ติ
แม่นอยู่ดอกพี่น้อง คือ
ว่า เบิ่งแบบว่าเขาเจ้าก็รายงานมาตลอดคือกันเด้ ก็เบิ่งไว้ว่าจำไว้ว่ามันมันสิออกอีหลีนั่นล่ะ จังว่าบ้านนี่โอ้บ่ออกแล้วเขา
พยากรณ์บ่แม่นพ่อใหญ่ปอมสิด่าเด้อ <laughs> เพราะว่าพ่อใหญ่ปอมหนาว
มันบ่ได้ดอก วันเกินเหตุเกินผลโพด
อืม มาเด้อแม่ดาเอ้ยแม่พร สุคนสุคน
เด้แน่เด้อยังเขาเด้อลูกเอ้ย
แม่นกินข้าวตำบักหุ่ง
มณฑลมณฑลมณฑลหนึ่ง หนาวเป็นนี่มณฑล
แต่ว่าตะมณฑล ประหยัดคือกัน
โอ้ย
คันได้ยินข่าวว่าบ้านเฮาหนาวแล้วบ่มา
<laughs> โอ้ยบ่ว่าบ่ได้ดอกกันลงมาหนาวบ่ได้ปักมักปานใดเด้อ
ปีใหม่แล้วจั่งมาเด้อประหยัดช่วงนี้หนาว
ยิงตะไฟและขาก็เหี่ยมหมด
บ้านพ่อยัดก็บ่ได้อยู่ไกลจากบ้านเราเนาะ
บ่อย
คันแม่นอยู่กรุงเทพก็ส่ำ ส่ำเฮ็ดงานอยู่บ้านแหล้ว ขี่ไปรถไปกลับคราวเดียว
หนาวซื่อๆก็พอไข้หรอกแต่ว่าจะล้มแต่ล้มเนาะ ออกไปหาอยู่หากินกันยาก
คันบ่ลมมันก็บ่หนาวเดะ
ครับเด็กแตงโมไทยกินครับผมสนุกสนใจครับออกมาเรียกเบิ่งเอาเด้อครับแตงโมครับ รถไปบ่ฮอดจอดมาถึงครับยกมือโบกโบกมือเรียกเลยครับเด็กๆน้อยหน่อยน้อยใหญ่ก็มีครับออกมาเรียกเบิ่งเอาเด้อครับสนุกสนใจเด็กแตงโมหวานครับ
อือ
ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวารถไปบ่ฮอดจอดมาถึงครับยกมือโบกโบกมือเรียกเลยครับผมสนุกสนใจเด็กแตงโมไทยกินครับออกมาเรียกเบิ่งเอาเด้อครับ
กินข้าวเด้อพ่อค้า
พ่อใหญ่มันวน
อืม งานหนึ่งเขาไว้เขาเดียวก็เย็นหมดแล้ว บ่ดีเด้อครับพี่น้องบ่ดีบ่ดีหนาวนี่บ่ได้ว่าดีว่าโลดแต่ผมบ่ว่าดีน้ำดอก ว่าจะได้ไก่ขอฮ้อนซะเถอะ ไปง่ายมาง่ายตึกแหกับมุดน้ำได้อันนี้มุดลองเบิ่ง
ตอนนี้น้ำบ่ บ่ บ่มีไผไปหว่านแหเลย
โอ้ เดี๋ยวสิไปเนาะ ไอ้มันผมไปว่านี่ที่ขันมันถึกตัวนี่ขันบ่ฮ้อนยามใดผมบ่ไปเอาดิแห มักไว้หั่นแล้ว
ถ้าเราเหลียวเห็นน้ำซื่อซื่อขี่รถกายน้ำก็หนาวแท้ละแหมเห็นน้ำปลิวไหม เห็นคลื่นน้ำไหมเนาะพ่อใหญ่
เฮ้ยของผมมันบ่มีแนว มันบ่มีปลามีหยังซะแล้วบัดนี้แปลนเลยคักเนาะ เอาอยู่ตึมจึมอยู่ เจ้าก็เป็นตามกาลฤดูแล้ววะ อีกจักน้อยก็สิว่าฮ้อนละ อยู่ตั้งในบ้านก็อยู่บ่ได้ต้องออกมาหาหุ่มไม้หุ่มไหลอยู่ซั่นนี่น่ะ ก็ฟังเขาเจ้าเว้าก็ว่า นับแต่จาก ต่อไปนี้มันสิบ่ค่อยมีหนาวว่าซั่น ส่วนมากก็สิมีแต่แดดกับฝน
หนาวใส่ อั่น วันคริสต์มาส มื้อนี้แม่นบ่
มื้ออื่น มื้อวานคริสต์มาส
เออ นั่นล่ะ บ่พอหนาวคักวานก่อน คริสต์มาสแล้วก็เริ่มอุ่นไป
สาวนุ่งเสียพื้นใหญ่มันไหนแน่น
แต่ว่า
<laughs>
มันแดดบ่กล้า เจอคันแดดกล้าก็สิร้อนอยู่แม่นบ่ อืม
วานบ่แดดเด้
อืม มื้อนี้ก็ มื้อนี้ไคกว่ามื้อวานจักหน่อย
มันเป็นครึ้มก็ซึ่งแต่ว่ามื้ออื่นสิสิหมดหนาวหยังวะเนาะ
เอาว่าตอนค่ำมานี่มันเป็นคือจั่งฝนสิตกนี่เด้อ
อีกสองมื้อสิหมดหนาว
<laughs> ก่อนมาเฮ็ดปลอม
เฮาก็เบิ่งอยู่เนาะเบิ่งให้เจ้าเนาะ บ่นอนง่ายเด้
นอน โอ๊ย นอนหลับกรนตาก ๆ อยู่
ว้ายมึงโทรทัศน์จบบัดนี้ยังนอนเด้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวแล้วเรียบร้อยพุ่นเด้เบิ่งมวยมันยังหมดพุ่นเด้ เพิ่นก็บอก ถึงมื้อล่ะ ดังนั้นก็เพี้ยนไปประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อละ ซึ่งเขาเจ้าบอกว่าฝนที่เขาวันที่ตอนตัวนี้ล่ะมันก็บ่ไกลกันเด้ แต่ก็มีนะเบิ่งอยู่เนาะ เสียเพิ่นแล้วบ่เสียงเลย
เชื่อได้อยู่ สมัยแต่กี้เชื่อบ่ค่อยได้ดอก
เสียเด้
ซุมื้อนี้มันทันสมัยเนาะ แนววัดแนว จับ มันเร็ว
เสียเพิ่นละ
ทันสมัยไปนำ
แต่ก่อนเพิ่นบ่บอกหรอกเห็นแต่ขาวจากผากจากผากมาไถนาอยู่ จากลูกเห็บลูกหยังแตกก็สะสวดอยู่หอยโข่งบ้านเฮานี่หอย น้ำขังแท้ออกมาซ้ำคึกมึงอยู่นำนะแต่หอยมันนี่เขาไถนาบ่บาดตีนดิ แล้วก็บ่กินข้าว ต้นเขาต้นหยังสิบ่กัดบ่หยังเลยมันวะ บ่คือหอยอันซอรี่ดิ
ฮะ หอยเชอรี่
อืม แล้วมันก็มีแต่ปูนั่นละ ปูกัดเขาแตะก่อนเขาเจ้าดำนานี่
แต่ว่าอยู่นี่ว่าปูก็หลายอยู่ แต่ว่าคือบ่เห็นกัดคือแต่ก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันได้กัดในคนจับไปดองหมด
เนาะ คนเริ่มหาขายเนาะ
อืม
อืม
คนจับเอาปูไปขายที่บัดนี้มันก็หน่อยไปตัวเนาะ มันก็กัดอยู่แต่ว่ามันบ่หลาย มันก็เลยกัดได้ตามส่วนหน่อยๆเขาเลยงามก่อน ก็เลยบ่กัด ที่กัดตัวตัวร้อนนี่ซื่อนี่ ปู
คนเริ่ม อั่น สูบน้ำปั่นนาแล้วเพิ่นหาเก็บปูไปขายเดะบัด
อืม แต่ก่อนพ่อแม่เฮาก็อย่างดีกะ เอามาป่นเอามาเฮ็ดปูดองไปซื่อๆเนาะ ซุมื้อนี้ว่าถ้า ได้มันก็เป็นเงินเป็นหยังหมดเขาเจ้าเอาไปขาย ขายก็บ่ได้ไปขายตลาดตะลีดอก น้องซุมื้อนี้ปูก็ได้ว่าแต่ได้ เขาเจ้ามาซื้ออยู่หัวกันได้เฮียนนั่นล่ะ แต่ก่อนเพิ่นก็เบียร์อยู่ดิ เบียร์ปู อ้างเป็นยาพลดอนผง ก็ตายบักหลายกันนี่แต่ว่ามันคือบ่ดับว่ะ หลายอยู่คือเก่าเลย
มีแต่ขาซื่อเนาะ ซุมื้อนี้คนเก็บพร้อมเนาะ
อืม
เออเขาเจ้าย่างไปหยอดในรูเลยบ่
อืม เพิ่นเอาแช่ใส่ข้าวนี่เรานี่ล่ะ เราไปหว่าน
แต่ใส่ข้าวสาร
อืม
จังดีครับ
ใส่ข้าวหวานใส่ข้าวนึ่งเรานี่ล่ะ เอาหว่านลงไปมันกินบัดนี้มันสิตายฟูอากลากขึ้นมาเลย
ก็ยังหลายคือเก่าดิล่ะนี่
ยามนั้นไปหาซื้อปูมากินคือเก่า
สมัยแต่กี้บ่กิน
บ่ซื้อดิ
บ่กินนำ แล้วก็บ่ไปหาคน
อืม หอยจูบว่าซั่นอยู่นำเงาทมว่าซั่นโอ้ย บ่อยู่หมดมือบ่อย่างนี้ดอก
คันว่าแต่พ้อ มันสิจีมกันอยู่ เราคอยได้เอาปลายเสียม
อืม
เอาเงี่ยงเสียมแงะ แงะ แงะน้อยน้อย
สับแพงมาได้แตกมุนหมดดิ
แต่คอยจีมเอา จีมเอา แต่มันคือหยังไปพ้อหม้อง นั่งเอาหม้องเดียวเท่านั้นก็ตาหนึ่ง ซุมื้อนี้บ่มี
ถ้ามันเหลียยามฟ้าฝนตกว่าซั่นเออเบิ่งหอยโข่งมันออกจากกันแท้ว่าซั่น <laughs> พี่ชายเพิ่นได้เมียมาจากกรุงเทพเนาะ เมียชื่อว่าเอียง คนไทยดอก
พี่ชายได้อีกพ่อใหญ่
สายหยุดอายุดลุงหยุดนายหยุด
ติ
อายุดแม่นมยานออกมา
อืม วันพี่ชายใหญ่
บ่
เจ้า <laughs>
เพิ่นได้เมียมาเพิ่นนั่นเลยพาไปนา ไปเห็นหอยบอกซะผัวต้มหอยกินต้มหอยมันเต็มหม้อหนึ่ง อืม กินกับเจ้าสัง มันก็เป็นหอยแบบว่า มันก็บ่มีกินไผหยังเนาะ ฝนตกน้ำไปใส่เชียงน้อยแห่งหลายบัดนี้ เต็มหันหน้าอยู่หอยออกเต็มเป็นพืชอยู่ มันมีผู้ใดเอาไปขายเด้อ ก็หังหลายก็ว่าไข่เพิ่นว่าซั่นอยู่น้ำขางกันแท้ว่าเต็มไข่ขาวเด้อหอยมื้อนี้ ไข่ขาวคืออันหอยอันคือหอยปังนั่นล่ะ
อ่า พ่อใหญ่เราก็ อืม กินข้าวกับตำบักหุ่งยามวัน
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาก็สิไปไสมาไสก็จังว่ากันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เพราะที่เนี่ยผมสิลงหนองก่อนดอก
อืม
อากาศมันดีบ่เทียบบ่ทันเพิ่น
เซาแล้ว อืม เซาแล้ว
<laughs> ก็เจ้าก็จ้องคือกันขอแต่ว่ามึงเซาลมแล้วกูลงยำมือ
เพิ่นสิมาหาหม้องบังลมแหม ใส่บังลมแหม
<laughs> ตึงหัวกันนี่ <laughs>
<laughs> ญาดกันเดะบัดหาหม้องบังลมคือกัน
ปลามันก็ถือดีๆแต่ว่าเฮาสิเบิ่งกันว่ามันนี่ถือคือจังตอนมันหนาวมันลมบ่ซั่นล่ะ
อืม
ครับนี่ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เฮาทุกคนเด้อครับปีใหม่มาแล้ว ผู้ใดกลับบ้านกลับช่องก็สิตลอดปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ให้อันตราย ทุกสิ่งทุกอย่างบ่อยากให้พบกับพี่กับน้องเพราะว่าผู้นั้นผู้นี้แหละครับขอให้ฮอดบ้านฮอดช่องทุกคนเด้อครับสำหรับถิ่นฐานมันเกิดเฮามื้อนี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ